ตัง
เพณีน้องค่ะ
ทิตวามุนินโทตังประเพณีบุญเดือนสิบเพ็ญเดือนสิบ
แม่น้อยเรียนรู้แต่เด็ก
เนื่องโอกาสนี้ครอบครัวคุณพ่อบุญเรียน คุณแม่บุญตาสายโรจน์พร้อมครอบครัว เออถวายปัจจัยพร้อมด้วย คุณพ่อทวินเทศนาเรียนพร้อมคณะญาติญาติรวมเป็นปัจจัยทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเพื่อสร้างกำแพงอนุโมทนาสาธุ
สา
ดังๆ
สาธ
พยาปัจจกรไปมารับเงินมา
ุ สาธุ
เพื่อใจอยู่ไหน เพื่อใจ ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้พี่น้องเด้อคนที่เฮา ประชาสัมพันธ์พี่น้อง ได้รับความอุปถัมภ์จาก หลวงพี่ไพฑูรย์ คุณแม่จันเพ็ญบุรีรัตน์ เป็นเจ้าภาพปัจจัยน้ำพอบรรเรียนสายรถของครอบครัว กับคุณครูอนันต์เวรวันของครอบครัวเป็นเจ้าภาพพระพุทธเจ้าและคุณพ่อสุภชัยมาอีกแล้ว ขอเพิ่มเติมสาธุ ฟังกันพี่น้องคุณพ่อสุภชัย ดอนสามารถนอกจากเป็นประธานอุปถัมภ์แล้ว กับร่วมยอมเป็นอีกยี่สิบกองบุญอนุโมทนาสาธุคุณครูเอกออนดอนสามารถสิบกองบุญอนุโมทนาสาธุคุณเสกสรรไอเสกของเฮา ดอนสามารถยอมอีกห้ากองบุญอนุโมทนาสา ธุ สำหรับผู้ร่วม
โอ้ยเอา
เอาคุณให้แก้นถือสองมือนั่นว่าสั่น
เอากัน
มาให้เห็นนะเห็นแต่ตุ้ยเห็นไอ้ม้วน
เห็นแล้ว เอาลงใช่ไหมน้อยเอาลงใช่ไหม
ให้เห็นหมดทุกคนเด้อมือกล้องเลย
เห็นเห็นเห็น เนี่ยเราว่า
ลูกหลานเอามาให้สาธุพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาหาบเอามาหอบเอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเอาไปกิน เรียบร้อย
อ้าว
มาบัดนี้ค่ะบรรพบุรุษมารับเลยบัดนี้มารับส่วนบุญส่วนกุศลห่อเข่า ลูกหลานห่อเข่ามาส่งนี่ จ้ามา มาน้ำกันค่ะนี่ลูกหลาน ผู้อยู่ก็ทำบุญให้ผู้ล่วงลับ มาค่ะนี่บุญประเพณีข้าวสากเอาเข่าห่อเข่ามายายพี่ยายน้อง <laughs> ผู้อยู่ก็เฮ็ดบุญให้ผู้ล่วงลับให้บรรพบุรุษค่ะบรรพบุรุษนี่มารับเด้อค่ะบรรพบุรุษนี่ยังก็เอื้อย
ทั้งตรวจพร้อม ได้บุญ
<laughs> บอกให้ถือบอกเลขให้ถือบัดเตี้ยโอ้ยเนาะ
จากไหน
ขอสามตัวตรงบอกพี่ไอ้ายพี่ไอ้ายว่างเลยหกตัวบัดเตี้ยโอ้ยสามตัวนั่นก็ดีใจละละ
มีมีมีพร้อมเพียบเลย